เมื่อมีเรื่องเข้ามาเยอะเกินไป
จะนอนจะนอนจะปิดไลน์ อยากลงไลน์ ผมเชื่อแล้ว ก่อนหน้านี้ผมจะพูดให้ คือก่อนที่ผมจะเข้ามาเล่นอ่ะ มีคนบอกว่าบ้านไฟเป็นบ้านที่มี story เยอะ แล้วผมก็เชื่อแล้ว
กลับบ้านอีกแล้ว
ผมเชื่อแล้ว ผมเชื่อแล้ว ผมขอโทษ ผมแค่อยากเป็นนักเรียนธรรมดา หนึ่ง น่ากลัวจังอะ โอ้โห
เธอมีอาหารไหม
โคตรน่ากลัว
เพื่อนใหม่ นายเป็นอะไรเหรอ
เปล่าครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรครับยินดีที่ได้รู้จักครับ เออ ผมให้เค้กเยอะเลย
นายไม่เคยเกิดเลยเนี่ย
เอาไปให้หมดเลย
ขอบคุณ
ครับ
อันนั้นนายก็แนะนำตัวให้เพื่อนใหม่ได้ยินด้วยนะ
ผมชอบ
เหมือนเขาจะชอบเธอน่ะ
ฉันว่าเขาน่าจะกลัวฉันมากกว่านะเราสามารถมองหน้ากันแล้วแนะนำตัวกันได้ด้วยนะ
เครื่องสังเวยของแกน่ะเหรอ
ว่าโซเลน่าครับเรียกว่าเลน่าครับ
ไม่ได้ยินแต่เธอได้เลย
นายอยากได้แบบสเตอริโอข้างหูหรือเปล่า
ได้
เผื่อนายอาจจะไม่ได้ยินฉันว่าฉันน่าจะต้องกระซิบข้างหูแล้วละมั้ง
นั่นแหละอย่างนั้นเลย
บาบิต้า อากัน ไหนพูดสิ
หรอเต็งจะทำหรอทำได้หรอเต็ง
อืม อืม ถ้านายรู้ตัวว่านายตัวสูงนายช่วย
โอเคไม่มีฉันไม่รอแล้ว
อยู่นิ่งๆ จะได้หรือเปล่า
ปีหนึ่งปีสอง พี่ปีสอง ปีนะ
ขออนุญาตนะ
อ่า
โอ้โห
ว่าระยะเวลาในมักเกิลก็จะประมาณ 3 วัน
ตายังสวยอ่ะ ส่วนคนนี้
ช่วงการเรียนเราจะมี
ว้าว หัวอย่างชมพู
วิชาประจำบ้านทุกๆวันพุธ วันศุกร์และวันอาทิตย์ ส่วนวันจันทร์จะเป็นวิชาเสริม
คนนี้อย่างม่วงเลย
ส่วนนั้นศาสตราจารย์ที่เกี่ยวข้องเขาจะเป็นคนประกาศเปิดรับเอง
ทำไมตามืดมนจัง
ว่าวันนั้นเขาอยากที่จะ เปิดคอร์สสอนอะไร
มีกระพริบตาด้วย
พวกเธอก็จับตา
แล้ วลุงมาจากไหนเนี่ย
ดูเอาไว้ แล้วก็ช่วงนี้ในช่วงเวลาของ
อย่างกับมหาสมุทรเลย
สองทุ่ม31เวลาแปซิฟิกนะ
จมูกชมพูจัง
จนถึง สี่ทุ่ม30ในเวลาแปซิฟิก จะเป็นช่วงคืนเดือนดับฉันไม่อนุญาตให้นักเรียนคนไหน
อย่างหวานเลย พี่น้องทั้งห้า
ออกจากบ้าน
ทรงเจ
ณเวลานั้น และคิดว่าคืนเดือนดับจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ วันนี้ยังเป็นวันที่พระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่
ปิดตาข้างเดียว สีแดงแรง 3 เท่า
และวันนี้มีโอกาสดีหลายๆอย่าง เราจะคัดเลือก
ชมพูจัง
ตำแหน่งพรีเฟกต์ และสภานักเรียนเวทมนต์
ถ้าสูงก็ยืนนิ่งๆสิ
สภานักเรียนเวทมนต์เราได้ รุ่นพี่ปี2มาแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
เรียบร้อย ในวัน
โอ้ดำแดงฟ้า
ใน2วันถัดจากวันนี้
ม่วงเขียว
จะเป็นพิธีการ
ขาวจั๊วะ
ขึ้นรับตำแหน่งสภานักเรียนเวทมนต์
โอ้
ใครอยากที่จะเข้าร่วมหรือใครที่อยาก
สมบูรณ์แบบ
ที่จะเข้าเป็น
มีราศีซะจริง
พยานในการสาบานครั้งนั้น
ดูล่าเริงอ่ะ
ฉันยินดี จนกว่าพวกเธออยากที่จะเข้าร่วม
ไม่เห็นตา ขาวจั๊วะ
ส่วนพรีเฟกต์ ฉันจะให้
อลุ่มเจาะ
พี่ปี2โดยจะมีชาย1หญิง1
ส่วนฉันล่ะ
จะถูกรับเลือกในการ
ดำแดง
เข้ามารับตำแหน่งพรีเฟกต์
หน้าบึ้ง
รอเพื่อนไปก่อนแล้วกัน
อันนี้ผมให้นี่ ให้นี่ด้วย อ๋อ
บอกไว้ก่อนว่าห้ามเก็บไว้ในตัว
ห้ามเก็บไว้ในตัว
ใช้ได้แค่เฉพาะตอนที่เรียนกับฉันเท่านั้น ห้ามเอาออกไปจากเขตที่นี่เด็ดขาด
โอเคครับ ผมจะลองดูนะ อิติโสอิติปิ ทุยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ตะโกนคำรามดูสิ
คาถานารุโตะอบุจัมโบอบุจัมบะคาถานารุโตะอบุจัมโบอบุจัมบะ
เปลี่ยนชื่อเขาได้ยังไงอ่ะเธอแนะนำตัวใหม่ได้ไหมขอรบกวนหน่อยนะ
ฉันว่าฉันน่าจะต้องกระซิบข้างหูแล้วละมั้ง
นั่นแหละอย่างนั้นเลย
บาบิต้า อากัส ไหนพูดสิ
พอจะมีป้ายไหมอ่ะ
เธอบอกเราก็กันได้ไม่ดีทั้งที่คุยกันเป็นประจำมันอยู่ call me รู้ว่าลีลามันไม่ค่อยเราใจแต่ถ้าเธอโทรมาฉันจะได้รับให้ไวนะ Hello you อยู่ไหนตอนนี้อยู่ที่คอนโดให้ฉันไปหาเธอไหม
เป็นว่าเดี๋ยวเรา เข้าพิธีการขอความกรุณาจากท่าน ไม้กางเขนดีกว่า ไล่บทบูชาตามฉันนะ
โอเคครับ
ห้ามผิดแม้แต่คำเดียว
ได้ครับต้องจริงจังต้องจริงจังต้องจริงจัง
เข้าใจหรือเปล่า ใช่ต้องจริงจังไม่จริงโจ้ ทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูร พูดตาม
ทุงทุงทุงซาฮัว
นี่โซเลน่าเธอได้ยินที่พูดหรือเปล่า
นี่ครับ
ทำไมเธอไม่พูด
โอ้ เหมือนผมโดนวิญญาณเข้าสิงแล้ว ทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูรา
ตาราเรรูตารารา
ตาละเลโลตาลาลา
อ่า เขาน่าจะมองเห็นเราแล้วตอนนี้เขากำลังเมตตาในการทดลองของเรา
แล้วเมื่อกี้บอกจริงจังไม่จริงโจ้
ต่อไป
มันรับความเสียหายกายภาพอย่างเดียวเหรอมันรับความเสียหายกายภาพอย่างเดียวเหรอโอ๊ย เหมือนเวทมนต์ทำอะไรมันไม่ได้เลยอะ
อย่าขึ้นบกสิ อาจจะไม่ได้ไอ้นี่เลยนะครับตอนนี้คือแบบว่าโอ้ยโอ้ยเอ้า
โอ้ย
อาจารย์คุณลม
โอ้ย มันกัดตูดฉัน
เสียง
ฉันเองที่เป็นศาสตราจารย์ใหญ่ยังไม่ไหวเลย เป็นเพื่อไหวได้ไง
อาจารย์กากอะมีศาสตราจารย์นั่นแหละไม่ปลอดภัยคนเดียวตอนนี้
อืม
หวังว่าจะปลอดภัยนะครับ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ถึงหวังว่าอาจารย์จะศาสตราจารย์จะปลอดภัยใช่ไหมครับ ศาสตราจารย์ไม่ปลอดภัยแล้วเด้งไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอสะพานด้วยการตัดไฟ
นึกว่าจะแข็งแกร่งกว่านี้ซะอีก
ให้มันชะงัดให้
ยิง
ตามมารังควานให้จัดการตบหน้ากลับไป
เก่งมาก
ต้องเอาให้
มานี่น่ะ
พูดลอยลอยอย่างนั้นเรื่อยไปเปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใครบอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น ไม่ใช่พรหมลิขิตที่ขีดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจก็อยากให้เธอเข้าใจ
เดี๋ยว
เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง
On my lips, take a little sip, privacy on the door, I'ma make this shit grip. A rich nigga, eight figure, that's my type. That's my type, nigga, that's my type.
พอดีฉันคิดถึงนายฉันก็เลยหาวิธีทางลัดไปบ้านสายฟ้าไว
A rich nigga,
แสดงว่า
that's my type. That's my type, nigga, that's my type.
นานแล้ว
That's the pipe. That's my type, nigga, that's my type.
ทำไมโรงเรียนนี้ฝนตกบ่อยจังเลยล่ะ ให้ฉันอยู่ใกล้ๆฉัน
จำเป็นมาแวะมาเวียนวนเวียนมานั่งมองตาข้องใจเรื่องไรครับเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าผมจะถูกใจให้ไวๆจะเก็บ
ของฉันแทนไหม
มันมีคนไปซุก เมือก
ลินขอด้วยหน่อย
ฉันโดนเดอะบอย
โอ้โห นี่เลิกไปเอาหน้าไป
เอาแมวหลบเอาแมวหลบไปหน่อย
หลัง
เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่จะให้เลย
ของฉันแทนไหม